ปิ้งปลาดุกก่อน พ่อใหญ่ปิ้งปลาเข็งบ่ได้มันโดดออก กุ้งก็สุกแล้ว ลืมใส่เกลือ ปิ้งปลาดุก <laughs> ฟ้าวหลาย ลืมใส่ฮอดเกลือ โอบเกลือโลด สิปิ้งปลาแต่ว่าลืมใส่เกลือ ปลาอบเกลือ เกลือใส่ใหม่เพิ่นไปเฮ็ดปลาใหม่ ปลาโดดลง <laughs> โดดลงเตา อบเกลือใหม่
พร้อมกันเด้อพี่น้องเอ้ยปิ้งปลาเด้อบัดนี้ อยู่ไร่อยู่ทุ่งอยู่ท่าอยู่นาก็ปลาหาพี่น้องแม่นปลาซื้อหรอก ปลาดุกก็บ่ต้องไปใส่ขี้ทิ่มเพราะว่ามันบ่แม่นปลาเลี้ยง เป็นปลาธรรมชาติ ใส่หลายๆเค็มๆ
เป็นหยังคนจั่งกินนำบ่ได้บ่ <laughs>
ย้านเขาเจ้าข้างบ้านเขากินนำ ไหม้หมดแล้วพี่น้อง ว่าเหลืองหุยอยู่
ข้อยลุ้นอยู่ ข้อยย้านปิ้งปลาข้อยคว่ำอีกอยู่นี่ นางใส่ตะแกรงก็ถูกแล้ว
แกงเป็นเหล็กพี่น้องบ่ต้องใส่ดอกใส่ไม้หีบบ้านเฮานั่นล่ะเป็นเหล็กเพราะว่าบ่ได้ขัดเอาเข้า ใส่นี่ย่างกินเลย เป็นสนิม ปลาหาเด้อพี่น้อง เอาปลาค่อตัวบักใหญ่โดดออกเอาไว้ค้างไว้จั่งใดบุ บ่ได้เอาอิหยังทับโดดออกโอ้เสียดายอีหลี ตัวบักใหญ่เนาะ
หนาวตั่วข้อยยังใส่เสื้อแขนยาวสองซ้อนกางเกงขายาว
ปลาน้อยก็บ่ว่าดอกโดดออกตัวมากใหญ่
ลุกขึ้นนั่งเฮ็ดหมูบ่ได้
ตัวซ้ำสิ โดดออกหามาเช้านี่หาบ่พ้อ ใส่ลงคลองน้ำคือเก่า บ่ไปหยังดอกลงหั่นก็ได้ เด็กข่อยคือเก่าล่ะมื้อหลัง